สวัสดีครับบรรยากาศช่วงเช้าครับจัดส่งงัวน้องใบกล้วยครับ ส่งอำเภอโกสุมพิสัยครับจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ แถวแถวโรงงานน้ำตาลครับ นี่ครับ น้องใบกล้วยครับปิดจอบครับออกละเด้อครับ แล่นตัวเดียวโคโลโคโลไปเลยครับเดี๋ยวไปเบิ่งตอนลงงัวน้ำกันครับ ไปครับพี่น้องครับ เอามาห่อจอดถึงครับพี่น้องครับ อำเภอโกสุมพิสัยครับ มาส่งน้องใบกล้วยเด้อน้องใบกล้วย เอาควายลงควายลงจึ๊บนั่น ลงมาแล้วพี่น้อง เขาปลาอยู่ข้าปลาอยู่ข้างามงามครับ บ้านน้องกรุงน้อย อำเภอโกสุมพิสัยครับ จังหวัดมหาสารคามมามามาอีหลามา มาพี่มาพี่ มาส่งน้องใบกล้วยครับ นี่มาตัวเดียวโคโลเลย น้องใบกล้วย ไปหาหมู หมูอยู่ไสน้ออยู่ข้าคืองามเท่นอบัดนี้ พุ่นน่ะ มาอีหลามา เดี๋ยวพอมาหับเอา หูอยู่ดอก โค้งสางไงดี หนังย่านตาสะ บ่แค่ครับแม่ เมื่อเช้าเปลี่ยนเข้าไห้เด้เข้ามันอยากอันพุยเมื่อเช้า เปลี่ยนเข้าใช่ไหม มาเอาง่วงงามมาเอาง่วงงาม เดี๋ยวถ้าคุณพ่อเพิ่นมารับเอางัวครับ มันตำบลหยังแม่ ตำบลนี่ยังแม่อยู่นี่ บ้านหนองแคนน้อยอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม แห้งแล้งคือกันครับบ่ค่อยมีหญ้าเด้ท่าน บ่ค่อยมีหญ้าปานใด พ่อมางัวครับสวัสดีครับพ่อ <laughs> เอาเอามาอีกก็ได้เด้นี่ยังอยู่โคมหนึ่ง <laughs>
ตัวแม่ เอาหัวหน่อยไปเลี้ยงก่อน
ซุ่มนี้บ่มีแม่เด้ ซุ่มซุ่มนี้มักอยู่ผู้เดียวซุ่มนี้
จับไปเดี๋ยวบอจับไป
จับจับได้อยู่
บ่แม่นขึ้นมาเอาบัด
ฮะ
พุ่นหมู่น่ะ
เอาไปไปไปมูบ่บ่ได้จูงไปคือเก่ามันไปหันก็ได้ลูก ไปหาหมู เวลาไปหาหมูเด้อ
เข้าอย่างงานจังหน่อยเดี๋ยวยังจอนเข้าอีก
เออหาหมู
ไปลาไปไปหาหมู
เอาจะเปิดปล่อยเด้ออันนั้นมันไปทางไหน
เห็นพอหมูซะก่อน
เอาหัวสาวหน่อยน่ะ
คนแล้วอยู่ไกลๆพุ่น บ่ได้เอาขึ้นมาไหม
ไปหาหมูซะก่อนไปหาหมูก่อน
โอ้ยดอกดังอ่อนๆ
ไปให้มันเข้าหมูเราจังปล่อยเสียกก็ได้เท่า มันสิไปทางมันจะเพิ่มปล่อย
เออเห็นหมูกับอันนี้ดอก อันนี้เตาพี่น้องนี่เตา เตาเด้นี่ อู้เต็มเลย บ่ทันจุดบ่ทันจุดผมจะเอาใส่ นี่เผาแล้วก็จะเป็นแนวนี้นี่ บ่ได้ดัง คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนครับมาตัวเดียวขอรอเมื่อนี้ครับ อำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคามครับ สวัสดีครับผม